นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเมื่อชาวไทยเชื้อสายจีนอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะร่วมกันจัดงานสมโภชวัดกวนอิมเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและมาเลเซียพร้อมกับมีมนต์เสน่ห์สำคัญที่จัดขึ้นทุกปีนั่นก็คือแห่พระไปรอบเมืองเบตงด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเสียงประทัดดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะนี่เป็นสัญลักษณ์ของงานประเพณีการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและมาเลเซียที่จัดต่อเนื่องทุกปีนะคะกับขบวนแห่องค์พระรอบเมืองค่ะที่จัดขึ้นโดยชาวไทยเชื้อสายจีนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะเริ่มต้นขบวนองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมมีเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็องค์พระอื่นๆจำนวนเก้าองค์ออกจากศาลเจ้าบริเวณวัดโพธิสัตว์โตเจ้าแม่กวนอิมเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเดินแห่ไปตามท้องถนนเพื่อให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยขบวนสิงโตด้วยนะคะคุณผู้ชมมีม้าทรงทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียกว่าห้าสิบชีวิตร่วมในขบวนสิงโตม้าทรงด้วยขณะที่ตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่ตามร้านอาหารบริเวณหน้าโรงแรมประชาชนนะคะต่างตั้งโต๊ะบูชาคอยรับองค์เทพเจ้าให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกราบไหว้บูชากันด้วยค่ะ หลังจากที่กราบไหว้องค์พระแล้วนะคะตามธรรมเนียมค่ะเขาก็จะให้คนหามเกี้ยว ยกเกี้ยวองค์พระให้สูงขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้ลอดใต้เกี้ยวองค์พระซึ่งตามความเชื่อของชาวมาเลเซียเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองค่ะ ขณะที่บางคนนะคะก็ไปซื้อประทัดค่ะให้คนหามเกี้ยวม้าส่งเล่นประทัดไปเลยจุดประทัดนะคะซึ่งก็เชื่อกันว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลออกไปจากชีวิตให้หมดสิ้นค่ะ สำหรับงานสมโภชวัดโพธิสัตว์โตเจ้าแม่กวนอิมเบตงปีนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่หกถึงสิบกุมภาพันธ์นะคะนั่นหมายความว่าจัดขึ้นถึงวันนี้นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะวันที่สิบกุมภาพันธ์โดยส่วนหนึ่งของพิธีนะคะ จุดเด่นอยู่ที่การลุยกระเบื้องที่บริเวณหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงด้วยนะคะรวมไปถึงพิธีลุยไฟที่บริเวณหน้าศาลเจ้าอีกด้วยนะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญที่สืบเนื่องกันมาทุกๆปีเลยนะคะของชาวไทยเชื้อสายจีนอำเภอเบตงจังหวัดยะลานั่นก็คืองานสมโภชวัดกวนอิมและแห่พระรอบเมืองเบตงนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ